สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในวิธีการทำไก่ย่างแล้วก็ตับย่างค่ะ วันนี้เป็นสูตรสำหรับทำกินเองนะคะ ก็จะเป็นสีของไก่แล้วก็สีของตับธรรมชาติเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ใส่สีผสมอาหาร แล้วในการย่างนะคะ วันนี้เราใช้เป็นหม้ออบลมร้อนค่ะ เพื่อความสะดวกและความรวดเร็วนะคะ วันนี้เราจะไม่จุดเตาถ่านค่ะ ใช้เป็นหม้ออบลมร้อน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะวัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือตับไก่ค่ะ ตับไก่ซื้อมา1แพ็คจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วอย่างที่2ก็คือปีกไก่ค่ะ ก็ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต1แพ็คเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะนำทั้ง2อย่างไปล้างให้สะอาดก่อนค่ะ อย่างแรกเลยเราก็จะล้างตับค่ะ ใส่ตับลงในภาชนะนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องเบาๆนะคะ อย่าแรงนะคะ เดี๋ยวตับเขาจะเละได้ค่ะล้างแค่1รอบเท่านั้นค่ะ จากนั้นก็ล้างเกลือออกค่ะ ต่อไปค่ะ มาล้างปีกไก่กันค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เอามือนะคะคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ สักแป๊บหนึ่งเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็จะล้างน้ำเกลือออกค่ะเสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วัตถุดิบต่อไปที่เห็นอยู่นี่ก็คือ3เกลอค่ะ มีรากผักชี มีกระเทียม แล้วก็มีพริกไทยนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ ก็ตำให้ละเอียดค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติก่อนที่จะนำไปย่างนะคะ เทตับแล้วก็ปีกไก่ลงในภาชนะค่ะ จากนั้นใส่3เกลอลงไป ต่อไปค่ะ เกลือค่ะ ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็จะมีเป็นซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอย2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามมาด้วยซอสปรุงรสอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวใช้1ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าเลยค่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้แล้วก็ต้องใส่ค่ะ ก็คือน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชก็ใส่1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ และเราก็จะหมักเขาไว้เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆต้องคลุกเคล้าเบาๆนะคะ อย่าแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลัวตับเนี่ยจะเละได้แล้วตรงนี้นะคะ ก็ต้องเช็คดูด้วยว่าน้ำตาลละลายหรือเปล่าก่อนที่จะหมักเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ แล้วนี่ก็รวบรัดตัดมาที่ 15 นาทีแล้วเราก็จะทำการเสียบค่ะ ก็เตรียมไม้แหลม แล้วก็จับไก่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ไม้แหลมน่ะเสียบเข้าไปเลยค่ะ ตรงๆเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ สูตรของเราในวันนี้เราจะไม่ใส่สีผสมอาหารนะคะ ก็จะเป็นสีของไก่แบบธรรมชาติเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราเน้นทำกินเองนะคะ หลังจากที่เราได้เสียบไก่หมดแล้วเราก็มาเสียบเป็นตับค่ะ ก็เสียบตามใจเราเลยค่ะ จะเสียบเยอะเสียบน้อยนะคะ เสียบเป็นชิ้นเดียวแบบเราก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ทำขายนะคะ เราจะเสียบแบบไหนก็ได้ วันนี้ก็คือเน้นทำกินเองนะ ขั้นตอนที่เรากำลังเสียบตับแล้วก็เสียบไก่อยู่นะคะ ให้เราวอร์มหม้ออบลมร้อนไว้เลยนะคะ วอร์มไว้สักประมาณ 10-20 นาทีค่ะ แล้วนี่ก็คือตับไก่และปีกไก่ที่เราได้เสียบไว้ทั้งหมดก็รวมทั้งหมดมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มย่างกันเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ใช้เป็นหม้ออบลมร้อนค่ะ ก็เรียงจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ทำการปิดฝาค่ะ ไฟที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นไฟ 180 ถึง 190 นะคะ ส่วนเวลาค่ะ เราไม่ต้องตั้งเวลานะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีการเปิดดูเลยค่ะ ถ้าเปิดดูมาเริ่มได้แล้ว เราก็กลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมาค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะรวบรัดตัดมาที่ล็อตของเราได้ปิ้งไก่นะคะล็อตของการปิ้งไก่ ก็เราจะเอาที่เท่านี้นะคะ อันนี้ก็คือสุกแล้วเสร็จแล้วค่ะสำหรับตับไก่ที่เราได้ย่างไว้ค่ะ ก็เสร็จสมบูรณ์นะคะสำหรับการย่างตับไก่ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย่างปีกไก่กันบ้างค่ะ มาดูกันค่ะ ในส่วนของปีกไก่นะคะ เราก็จะระเบียบวางปีกไก่ให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะปิดฝาแล้วก็ย่างเหมือนเดิมค่ะ 180 ถึง 190 นะคะ ไฟที่ใช้สำหรับหม้ออบลมร้อนค่ะ ส่วนเวลาไม่ต้องตั้งค่ะ ใช้การเปิดขึ้นมาดูเลย ถ้าปีกอีกด้านหนึ่งได้แล้วนะคะ ปีกไก่อีกด้านหนึ่งสุกแล้ว เราก็จะทำการกลับเขาค่ะ จากนั้นก็ทำการปิดฝาค่ะ แล้วก็อบลมร้อนย่างต่อไปค่ะก็เดี๋ยวเราจะย่างต่อไปนะคะ จนสุกแล้วก็เสร็จเลย พอย่างสุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะจัดเสิร์ฟมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ นี่ก็คือปีกไก่และตับไก่ที่เราได้ทำการปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ กับเมนูปีกไก่ย่างแล้วก็ตับไก่ย่างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ